ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้ผมผู้กองครับผม จะ รับกับกิจกรรมดีๆนะ จากผู้กองเองนะครับผมไปลุย107 393 578 950 095 720 297 056 416 031 833 106 195 223 686 886ครับผม344ครับ529ครับผม068 122ครับ094 038 954 050 935ครับ962ต่อมา285ครับ678 817 338ครับผม428ครับ358 384 574ครับ354 948 278 302 360 212 726 109ครับ608ครับผม106ครับ989ครับ403จ้า738ครับผม199 004 924 004ครับ361 239ครับผม958 515ครับผม ต่อมาครับ337นะ ถัดมาครับผมที่00 011ครับ แล้วก็680ครับผม595นะครับ679ครับผม ต่อมา709ครับผม54ครับ แล้วก็909นะ801ที่963ครับ836ครับ497ครับ522 815สุดท้ายครับผม720ครับ เรามาดูฝั่งด้านขวาครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีของวันนี้นะครับผมนะ รายชื่อตรงนี้ผมจะโพสต์หน้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะที่ผมโพสต์ผมก็จะระบุกติกาต่างๆด้วยนะครับนะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ ให้พี่ๆเพื่อนๆอ่านกติกา รายละเอียดให้ชัดเจนนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับ70ท่านด้วยนะครับ กิจกรรมของเรามีทุกวันนะครับสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันนะครับผมที่สำคัญลงทะเบียนก่อน3 ทุ่มนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็ทักไลน์ผู้กอง ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมวันที่ 22 เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ